เมื่อสามก๊กนั้นได้มารวมกับกันดั้มผมเชื่อว่าหลายๆคนนะผมน่าจะเคยดูสามก๊กเวอร์ชั่นกันดั้มมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือ SD กันดั้มสามก๊กนั่นเอง ซึ่งถ้าหากบอกได้เลยว่าผมซีรีส์ SD กันดั้มสามก๊กนี้นั้นมันน่าจัดว่าเป็นซีรีส์ SD ที่โด่งดังที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมโดยเป็นการหยิบยกกันระหว่างตำนานสามก๊กของจีน มาทำการ collab กับกันดั้มของญี่ปุ่น ซึ่งก็สามารถสร้างความทรงจำในวัยเด็กให้แก่ใครหลายๆคนในช่วงเวลานั้นได้ และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะผมที่ทางกันดั้มนั้นได้ไป collab กับบุคคลที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์และออกมาเป็นดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมนะครับผมและวันนี้ครับผมเราน่าจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของ SD กันดั้มสามก๊กกันว่ามันนั้นเป็นอย่างไร โดยในสามก๊กนะครับผมหากใครเคยอ่านนวนิยายมานี่ก็จะรู้เลยผมว่าฝ่ายตัวเอกของสามก๊กมันก็คือฝ่ายเล่าปี่นั่นเอง และแน่นอนครับผมว่าใน SD กันดั้มสามก๊กนั้นเล่าปี่ก็เป็นตัวเอกด้วยเช่นเดียวกัน โดยฝ่ายเล่าปี่ใน SD กันดั้มสามก๊กนะครับผมได้ทำการก่อตั้งก๊กที่มีชื่อว่าโชก๊กซึ่งทางโชก๊กนะครับผมมันก็จะมีต้นแบบมาจากจกก๊กตามประวัติศาสตร์จริงนั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมว่าทำไมใน SD กันดั้มสามก๊กนี้มันนั้นมีชื่อแตกต่างออกไปจากประวัติศาสตร์จริงนะ อย่างเล่าปี่นะครับผมแทนที่จะเป็นจกก๊กมันก็เป็นโชก๊กแทนใน SD กันดั้มสามก๊กและในฐานะที่เล่าปี่ผมเป็นฝ่ายตัวเอกนั่นนะครับผมในหุ่นฝ่ายโชก๊กทั้งหมดนี้นะมันก็จะเป็นการรวมหุ่นฝ่ายพระเอกส่วนใหญ่นะผมของซีรีส์ ยู ซี เอาไว้เลย โดยนับตั้งแต่กันดั้มภาค ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นะผมไปจนถึงภาค V กันดั้มเลยก็ว่าได้ ก็คือว่าบรรดาหุ่นตัวเอกจากกันดั้มภาคต่างๆในซีรีส์ ยู ซี นะครับผมล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเล่าปี่ทั้งนั้น โดยเรานะผมจะมาเริ่มจากผู้นำทัพและผู้ที่ได้ถูกเลือกโดยสวรรค์อย่างทางเล่าปี่ ซึ่งทางเล่าปี่ครับผมก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับต้นแบบของเขาก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง นั่นเองพ่อปู่กันดั้มผู้โด่งดัง แต่เป็นดีไซน์ฉบับเวอร์ชัน SD ซึ่งในเวอร์ชัน SD กันดั้มสามก๊กแล้วผมมันนั้นก็ไม่ได้ยึดติดกับต้นแบบเพียงตัวเดียวเสมอไปนะยกตัวอย่างตอนที่เล่าปี่นะผมได้อัปเกรดกลายเป็นร่างโชเลสึเทในช่วงหลัง ซึ่งต้นแบบของร่างนี้ผมมันก็จะเป็นการผสมผสานองค์ประกอบของ Perfect Gundam เข้าไปด้วย โดยในการ์ตูนนะครับผมเรานั้นจะได้กล่าวได้เลยว่าทางเล่าปี่โจโฉและซุนกวนนั้น ต่างก็เป็นผู้สืบทอดของซังโคในตำนาน ผู้ซึ่งพวกเขาและผมสามารถใช้ตราหยกศักดิ์สิทธิ์ได้ สามารถอัญเชิญศาสตราเทพที่เรียกว่าเกาะแก้วสวรรค์ลงมาได้ ซึ่งต้นแบบของเกาะแก้วสวรรค์แต่ละอันนะครับผมมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าของที่มันอัญเชิญลงมาด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่เกาะแก้วสวรรค์มังกรฟ้าของทางเล่าปี่อัญเชิญมานะผมมันก็จะมีต้นแบบมาจาก G Fighter ซึ่งเป็นอุปกรณ์สนับสนุนนะผมที่สามารถรวมร่างกับทาง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด และ Core Fighter ได้ในทีวีซีรีส์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นั่นเอง และแน่นอนครับผมว่าพี่น้องร่วมสาบานในสวนดอกท้ออีก สองคนอย่างทางกวนอูและเตียวหุยนะครับผมต่างก็มีต้นแบบมาจาก Double Zeta Gundam และ Zeta Gundam ตามลำดับ และไม่พอแค่นั้นครับผมหุ่นตัวเอกจากภาค Char Counterattack นะครับผมก็ได้รับบทเป็นตัวละครที่โด่งดังที่สุดในสามก๊กเลยก็ว่าได้นั่นคือขงเบ้งนั่นเอง แต่ว่าร่างพื้นฐานของขงเบ้งนะผมไม่ได้มีต้นแบบมาจากนิวกันดั้มนะแต่เป็นหุ่นลีกาซีแทนนั่นเอง ซึ่งเป็นเซต้ากันดั้มรุ่น downgrade แต่เมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปนะผมขงเบ้งนั้นก็ได้รับพลังใหม่ จึงได้วิวัฒนาการกลายเป็นเทนโชริวขงเบ้งโดยจะมีต้นแบบมาจากนิวกันดั้มโดยฉายาเทนโชริวขงเบ้งนะครับผมก็คือมังกรหลับผู้ตื่นขึ้นทะยานสู่สวรรค์ซึ่งเรานั้นก็จะเห็นไม่ยากเลยครับผมว่าดีไซน์ของขงเบ้งนั้นไม่ได้มีแค่นิวกันดั้มเท่านั้นแต่ส่วนของ fin funnel นะผมจะมีลักษณะคล้ายๆกับไฮนิวกันดั้มอย่างชัดเจนอีกด้วย ซึ่งดีไซน์นี้ยังมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับดีไซน์ของซูมาอี้ในภายหลังอีกด้วย โดยแม้ว่าเรื่องราวของ SD กันดั้มสามก๊กนะครับผมในช่วงกลางถึงช่วงท้ายนี่จะเริ่มดัดแปลงไปจากสามก๊กเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าในท้ายที่สุดนะครับผมในเรื่อง SD กันดั้มสามก๊กนี่มันนั้นกลายเป็นแนวโชเนนที่รวบรวมพลังกันหลายฝ่าย เพื่อทำสงครามตัดสินธรรมะและอาธรรม แต่ถ้าจะถามว่ามันนั้นมีส่วนไหนที่ยังคงอ้างอิงมาจากต้นฉบับอยู่นะครับผมก็คงจะเป็นเรื่องการตายของขงเบ้งเพราะว่าขงเบ้งใน SD กันดั้มสามก๊กนะครับผมก็ได้เสียชีวิตในศึกที่ทุ่งอู่จ้างเช่นเดียวกับในประวัติศาสตร์เลยแต่ว่าใน SD กันดั้มสามก๊กนะครับผมคนที่ทำการโจมตีขงเบ้งนั้นได้เป็นกุยแก่โดยขงเบ้งนะครับผมได้ถูกโจมตีจากทางกุยแก่เพื่อที่จะส่งม้าเฉียวและทางเบ้งเฮกนั้นไปยังสนามรบโดยก่อนที่ขงเบ้งจะตายนะผมได้เขียนฎีกาออกศึกและหลังจากที่ขงเบ้งได้เสียชีวิตนะผมก็ได้ทำการเปิดใช้ค่ายกลแปดทวารเพื่อช่วยให้เล่าปี่และพรรคพวกและผมสามารถเอาชนะสุมาอี้ได้แต่ข้อจริงนะครับผมตามประวัติศาสตร์นี่คือเล่าปี่ตายก่อนขงเบ้งอีกนะแต่การตายของขงเบ้งใน SD กันดั้มสามก๊กนะครับผมก็แสดงให้เห็นได้เลยว่าขงเบ้งนะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวที่เดินตามเส้นทางแห่งโศกนาฏกรรมเหมือนในประวัติศาสตร์และนอกจากตัวละครหลักเหล่านี้นะผมสามในห้าทหารเสือของเล่าปี่นะผมอย่างทางม้าเฉียวจูโล่งฮองตงต่างก็มีต้นแบบมาจาก Blue Destiny Unit หนึ่ง วี ทู Gundam และ Gundam Mark ทู ตามลำดับ ส่วนขุนพลคนสำคัญอย่างทางอุยเอียนนะผมก็มีต้นแบบมาจาก Gundam Mark ทู แต่เป็นสีของไททาน หรือทางกวนเป่งนะครับผมบุตรบุญธรรมของทางกวนอู ก็มีต้นแบบมาจาก S Gundam และสุดท้ายนะผมนั่นก็คือเกียงอุยที่มีการผสมผสานระหว่าง เอฟ เก้าสิบเอ็ด Gundam และ เอฟ เก้าสิบ Gundam ของกองทัพมาซีออนนั่นเอง เพื่อสื่อถึงสถานะของเขาที่เป็นขุนพลที่ยอมสวามิภักดิ์ส่วนทางกองซุนจ้านนะครับผมที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเล่าปี่ก็ได้มีต้นแบบมาจากกันดั้ม อี ซี แปด และตัวของทางเล่าเปียนะก็ได้ต้นแบบมาจากกันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด หนึ่ง ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับผมฝ่ายเล่าปี่นั้นไม่เพียงแต่จะรวบรวมหุ่นภาคทีวีซีรีส์และภาพยนตร์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผลงานภาคแยก โอ วี เอ อย่าง Blue Destiny และ Gundam Sentinel อีกด้วยและรวมถึงตัวของทางเงียมหงันที่มีต้นแบบมาจาก Turn A Gundam แต่ที่น่าแปลกใจนะครับผมก็คือว่าในซีรีส์ ศูนย์ศูนย์แปดสาม หรือกันดั้มตระกูล จี พี ทั้งหลายนะครับผมดันเสือกเป็นของตระกูลซุนเฉยเลย แต่นอกนั้นผมก็คือว่าหุ่นพระเอกจากผลงานหลักส่วนใหญ่ของ ยู ซี นะครับผมมารวมตัวกันอยู่ที่ก๊กเล่าปี่หมดเลย หลังจากพูดถึงฝ่ายเล่าปี่ไปแล้วผมมาถึงคิวแล้วผมฝ่ายที่เรียกได้เลยว่าเท่ที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้นั่นคือฝ่ายของโจโฉนั่นเอง ผู้ก่อตั้งกีกะก๊กซึ่งกีกะก๊กนะผมมันน่าจะมีต้นแบบมาจากทางวุยก๊กนั่นเอง ซึ่งฝ่ายโจโฉนะผมมันน่าจะแตกต่างจากฝ่ายเล่าปี่ที่หุ่นต้นแบบของฝ่ายเล่าปี่ส่วนใหญ่ผมจะมาจากแหล่งเดียวกันหรืออาจจะเป็นการสะท้อนลักษณะของโจโฉก็ได้นะครับผมที่โจโฉนั้นสามารถรวบรวมผู้คนที่มีความสามารถมาจากทั่วทุกสารทิศและนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับผมที่ทำไมขุนพลภายใต้การบังคับบัญชาของเขานั้นมีความหลากหลายมากอันเนื่องมาจากว่าการที่ขุนพลบางคนของเขานะครับผมในประวัติศาสตร์นี่แต่เดิมทีก็เคยเป็นฝ่ายศัตรูของเขามาก่อนนั่นเอง โดยก่อนอื่นเลยนะผมเราจะมาเริ่มจากผู้นำของก๊กนี้อย่างทางโจโฉกันก่อน โดยหุ่นต้นแบบของทางโจโฉนั่นก็คือ Double X ซึ่งเป็นหุ่นพระเอกช่วงหลังครับผมของ Gundam X นั่นเอง และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ซีรีส์ Gundam X นะผมได้รับเกียรติมากที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าดีไซน์ของโจโฉนะผมมันน่าจะดูหล่อเอามากๆแต่ระหว่าง Gundam Double X กับทางโจโฉนะผมกลับไม่มีเกร็ดอะไรที่น่าสนใจมากนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าซีรีส์ SD กันดั้มสามก๊กนะผมมันนั้นเป็นการเอาหุ่นมาสวมชุดเกราะนะครับผมที่เป็นการดัดแปลงไปจากต้นฉบับเอามากๆซึ่งตัวละครบางตัวใน SD กันดั้มสามก๊กนะผมมองภายนอกนี่ก็อาจจะดูไม่ออกเลยนะว่ามันนั้นมีต้นแบบมาจากหุ่นอะไรและเนื่องจากว่าทางบันไดนะครับผมได้ทำการออกแบบเวอร์ชันพิเศษนะครับผมของทางโจโฉมาที่เป็นหุ่นขนาดเท่าหุ่นจริง ที่เป็นของเล่นนะผมที่ไม่ใช่ SD แล้วนั้นก็จะได้เห็นได้เลยว่าแผงผ้าคลุมนะครับผมของทางโจโฉ นี่มันจะมีแผงนะครับผมคล้ายๆกับรวงผึ้งซึ่งจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแผงสะท้อนแสงนะครับผมของทาง Double X Gundam นั่นเองซึ่งเกาะแก้วสวรรค์ที่ทางโจโฉได้อัญเชิญออกมานะครับผมนั่นก็คือวิหกเพลิงมีต้นแบบมาจาก G Falcon ที่เป็นอุปกรณ์สนับสนุนใน Gundam X นั่นเองและนอกจากจะมีขุนพลที่เป็นต้นแบบมาจากซีรีส์ Gundam X แล้วผมทางโจผีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของทางโจโฉครับผมก็มีต้นแบบมาจากทาง Gundam X Divider ส่วนทางกุยแกและกาเซียนะมีต้นแบบมาจากทางเวอร์ซาโกและอัสทารอนที่ขับโดยสองพี่น้องตัวร้ายใน Gundam X ส่วนทางเทียหยกนะครับผมก็มีต้นแบบมาจากทางดอเทสส่วนขุนพลคนอื่นๆส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเป็นหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากของฝ่ายศัตรูจากซีรีส์อื่นเช่นแฮหัวตุ้นและแฮหัวเอียนที่ร่วมก่อตั้งก๊กมาพร้อมกับทางโจโฉนั้นต้นแบบของพวกเขานั่นคือเบอร์กากีลอสแล้วก็ทางเบอร์กาดาลัสหุ่นของกองทัพคอสบนแวนการ์ดจาก เอฟ เก้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ครับผมยังมีทางชิหลงหุ่นเซอร์เพนคัสตอมจากกันดั้มวิงเอเลสวอร์เตียนอุยจากอาชิมาเซตากันดั้มเตียวครับจาก zaku ทรีดับเบิลเซตาเห็นได้ชัดเลยว่าองค์ประกอบภายใต้การบังคับบัญชาของโจโฉนั้นซับซ้อนไปอย่างมากแต่ถึงแม้ว่าจะรวบรวมหุ่นจากฝ่ายศัตรูมามากมายแต่ก็ไม่อาจปิดบังออร่าความเป็นวุยก๊กของโจโฉได้เลยแม้ว่าทาง SD กันดั้มสามคนนะผมจะมีเนื้อหาดัดแปลงไปมากจากทางนวนิยายต้นฉบับแต่ก็ยังมีฉากในฝันนะครับผมที่โจโฉนั้นได้สั่งการห้าทหารเสือไปปฏิบัติภารกิจตามแผนของขงเบ้งอีกด้วยและเรานะผมก็ได้มาถึงตระกูลซุนแห่งหงก๊กกันบ้างซึ่งหงก๊กนะผมก็จะมีต้นแบบมาจากทางงอก๊กโดยตัวตนทั้งสี่ในตระกูลซุนนะผมชัดเจนไปอย่างมากซึ่งถ้าหากบอกว่าฝ่ายเล่าปี่นะผมคือการรวมพลหุ่นพระเอกฝ่ายโจโฉนั่นก็คือการรวมพลของหุ่นศัตรูฝ่ายตระกูลซุนนะผมกลับมีความชัดเจนมากกว่าอันเนื่องมาจากว่าฝ่ายตระกูลซุนนะผมมีต้นแบบมาจากซีรีส์กันดั้ม จี พี ในซีรีส์ ศูนย์ศูนย์แปดสาม นั่นเองโดยทางซุนเกียรตินะผมจะตรงกับ จี พี ศูนย์หนึ่ง ซุนเซ็กน่าจะตรงกับ จี พี ศูนย์สอง ซุนกวนน่าจะตรงกับ จี พี ศูนย์สาม ส่วนทางเจบาระเทธาที่ดัดแปลงมาจาก จี พี ศูนย์สี่ นั้นก็เป็นบทของทางซุนฮูหยินซึ่งมันนั้นเป็นหุ่นตัวเดียวนะครับผมในสี่ตัวที่ขับโดยผู้หญิงอย่างทางซิมากาลาฮอลซึ่งก็เข้ากับบทบาทของซุนฮูหยินได้เป็นอย่างดีซึ่งเกาะแก้วสวรรค์ที่ซุนกวนอัญเชิญลงมานะผมนั่นคือเกาะแก้วสวรรค์พยัคฆ์สอนที่มีต้นแบบนะครับผมมาจากอาวุธขนาดใหญ่ของกันดั้ม จี พี ศูนย์สาม ดันโดเบียมนั่นเองแต่เมื่อพูดถึงซุนกวนนะผมเราน่าจะข้ามขุนพลวุยก๊กคนหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวถึงในส่วนของโจโฉไปไม่ได้เขาคนนั้นคือเตียวเลี้ยวผู้โด่งดังนั่นเองโดยจะมีฉากที่เตียวเลี้ยวและซุนกวนนะผมมีความเกี่ยวข้องกันในศึกที่หอเฟยนั่นเองที่เตียวเลี้ยวผมต้องไปเผชิญหน้ากับทัพแสนนายของซุนกวนโดยทางเตียวเลี้ยวผมจะมีต้นแบบมาจากทางเกลกุ๊กแต่เนื่องจากว่าเรื่องราวในมังงะช่วงหลังนะครับผมของ SD กันดั้มสามก๊กนี่มันได้ถูกดัดแปลงไปมากจะไม่มีศึกที่หอเฟยเกิดขึ้นโดยที่ศึกนี้นะผมถามว่ามันมีอะไรน่าจดจำก็คือว่าซุนกวนนะครับผมได้ส่งทหารหนึ่งแสนนายไปตายนั่นเองแต่โชคดีนะผมที่ทาง SD กันดั้มสามก๊กได้ตัดฉากนี้ออกไปแต่ถ้าหากว่าจะพูดถึงในประวัติศาสตร์นะผมซุนกวนนั้นถือว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์น้อยกว่าโจโฉและเล่าปี่และในขณะเดียวกันนะครับผมและในขณะเดียวกันนะผมก็คือว่าใน SD กันดั้มสามก๊กนั้นซุนกวนก็ดูเหมือนจะขาดอะไรบางอย่างไปเมื่อเทียบกับสองคนนั้นเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าร่างโกโลเทของซุนกวนนะผมอาจจะดูเท่ที่สุดในบรรดาทั้งสามคนแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่ามันแค่มาช่วยเสริมบารมีเท่านั้นและนอกจากนี้ครับผมหุ่นตัวอื่นของฝ่ายซุนกวนส่วนใหญ่นั้นก็เป็นหุ่นนะครับผมที่ปรากฏในช่วงยุค แปดสิบ เสียส่วนใหญ่ยกตัวอย่างเช่นทางจิวยี่นะครับผมแม่ทัพใหญ่ของทางงอโกก็มีต้นแบบมาจากทางเยคุชิกิในเซต้ากันดั้มส่วนลูกศิษย์ของทางจิวยี่อย่างทางโลกซุนนะครับผมก็มีต้นแบบมาจากเซต้าพลัสและหุ่นสามตัวที่ปรากฏใน ศูนย์ศูนย์แปดสามนะผมอย่างจิมคัสตอมจิมแคนนอนทูพาวเวอร์เลตจิมนะครับผมก็ได้มาใน SD กันดั้มสามก๊กด้วยเช่นเดียวกัน โดยจะกลายเป็นตัวละครทางเทียเทาฮันตงและก็โจมา และในบรรดาข้ารับใช้ของตระกูลซุนนะครับผมก็จะมีหุ่นกลุ่มตาเดียวที่ได้รับบทเป็นขุนพลคนสำคัญของงอก๊กอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นไทสูจู้ที่มีต้นแบบมาจากโดมลิบองที่มีต้นแบบมาจากทางดีจากำเหลงที่มีต้นแบบมาจากทางแคมเฟอร์แล้วก็อุยกายที่มีต้นแบบมาจากกอฟและนอกจากเรื่องราวในสามก๊กจักรวาลหลักแล้วนั้น ในเรื่องราวของสามก๊กนั้นยังขาดกองกำลังอิสระต่างๆไปไม่ได้ เช่น จอมโจรโพกผ้าเหลือง ซึ่งจะเป็นบอสในช่วงแรกโดยต้นแบบของพวกเขานั้นก็คือหุ่นรุ่น พี เอ็ม เอ็กซ์ ของกองยานดาวพฤหัสในเซตากันดั้มและที่น่าสนใจครับผมก็คือว่าเตียวก๊กเตียวโปเตียวเหลียงมีต้นแบบมาจากทางพาเลสอาเทนโบลิน็อกแซมฮานและทางเมสซาร่าตามลำดับแต่เมื่อพวกเขาจนตรอกในเนื้อเรื่องนะผมพวกเขานั้นผมก็ได้เลือกที่จะทำการรวมร่างกันและกลายเป็นดีโอซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเป็นอย่างมากโดยบอสตัวต่อมาในช่วงแรกอย่างทางต่างโตและผมต้นแบบนั่นก็คือ zaku วันที่ได้ถูกดัดแปลงดีไซน์ผมให้ดูบ้าคลั่งเป็นพิเศษส่วนสองพี่น้องอ้วนเซี่ยกับอ้วนสุดนะผมมีต้นแบบมาจากหุ่นฝ่ายแอ็กซิสในดับเบิลเซตาโดยทางอ้วนเซี่ยนั่นก็คือทางบาอูอ้วนสุดก็คือเซียซ่าส่วนทางฮองกีฮองกีนั่นคือเกาลัสเจส่วนทางจอซิลนั่นก็คืออาจาจาส่วนขุนพลของอ้วนสดอย่างทางกีเหลงมีต้นแบบมาจากทางฮัมมาฮัมมาหุ่นของมาแชเมเชโลผู้ข้างไคหามานั่นเองส่วนทางฮันเหลียงและบุญทิวที่มักจะพูดถึงกันราวกับฝาแฝดก็ได้มีต้นแบบมาจากทางกัสอาร์และกัสเอลที่ขับโดยองครักษ์ของทางฮามานเรียกได้เลยว่าเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดีและสำหรับลิโป้ผู้โด่งดังนะครับผมก็เป็นกองกำลังอิสระเช่นเดียวกันโดยต้นแบบของเขานะผมมาจากทอกิสสามที่ปรากฏในกันดั้มวิงเอเลสวอสซึ่งลิโป้นะผมก็ยังคงสไตล์ลูกสามพ่อเหมือนเดิมโดยสังกัดของกองกำลังของเขานะผมได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆและสุดท้ายนะผมก็ได้ถูกโจโฉใช้ก่อแก้วสวรรค์เผาเป็นเถ้าถ่านและในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับผมลิโป้นั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยแล้วนะผมเป็นที่ทราบกันดีว่าเคยมีจตุระอาชาห้าคนกันมาแล้วดังนั้นล่ะก็ซังโคสามวีรชนนะครับผมจะมีกันทั้งสิ้นสี่คนก็คงไม่เห็นเป็นไรเพราะว่าต้นแบบของพวกเขานะผมนั่นก็คือสัตว์เทพทั้งสี่ในตำนานของจีนอย่างทางมังกรเขียวนะผมก็คือเล่าปี่หงอรุณนั่นก็คือโจโฉเสือขาวนั่นก็คือซุนกวนซึ่งทั้งสามนั้นผมก็ได้ปรากฏตัวครบแล้วเหลือแต่เพียงเต่าดำเท่านั้นนะครับผมซึ่งลิโป้นะผมก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะร่างจุติของเต่าดำและมาร่วมมือกับทางเล่าปี่โจโฉและซุนกวนในการเอาชนะสุมาอีและลูกน้องทางลิโป้นะครับผมแน่นอนว่าก็มาจากกันดั้มวิงเช่นเดียวกันตันโกและทางโกสุนนะครับผมคู่หูโล่ดาบชื่อดังนั้นก็มีต้นแบบมาจากทางเมอร์คิวเลียสและทางไวเอสส่วนทางเตียวเซียนนะผมกลับแหวกไปเล็กน้อยเนื่องจากว่าต้นแบบทางเตียวเซียนนะผมนั่นก็คือคิวเบเล่หุ่นของทางฮามานั่นเองซึ่งทางฮามานะผมก็จัดได้เลยว่าเป็นตัวละครหญิงนะผมที่น่าจดจำดังนั้นหุ่นของเธอนะผมก็คู่ควรที่จะเป็นตัวละครหญิงที่น่าจดจำด้วยเช่นเดียวกันและนอกจากลิโป้แล้วผมยังมีกองกำลังที่น่าสนใจอีกหนึ่งกองกำลังนั่นคือกองกำลังลำมันคนเถื่อนนั่นเองและผู้นำทัพนะคุณนั่นคือทางเบ้งเฮกโดยที่เบ้งเฮกนะผมจะมีต้นแบบมาจากทางก๊อตกันดั้มหุ่นพระเอกจากจีกันดั้มนั่นเองดังนั้นก็ผมสไตล์ของกองทัพคนเถื่อนทั้งหมดนั้นวันนั้นจึงดูดิบเถื่อนขึ้นมาทันทีซึ่งอาจกล่าวได้เลยครับผมว่าดีไซน์ของ SD กันดั้มเวอร์ชันนี้ผมเป็นการผสมผสานองค์ประกอบต่างๆที่หลากหลายมากดังนั้นต้นแบบของเบ้งเฮกนะครับผมจึงไม่ได้มีแค่ก๊อตกันดั้มเท่านั้นและไม่พอแค่นั้นครับผมหากใครสังเกตก็คือว่าม้าทุกตัวใน SD กันดั้มสามก๊กนะผมมันจะดูคล้ายกับลายอาชาสวรรค์ของทาง G Gundam อีกด้วยและไม่พอแค่นั้นครับผมเบ้งเฮกนั้นยังมีร่างเทวะของตัวเองอีกด้วยนะที่จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างแมมมอสกันดั้มจาก G Gundam นั่นเองส่วนจตุรเทพทมิฬจาก G Gundam นะผมอย่างมาสเตอร์กันดั้มแกลนกันดั้มกันดั้มเฮเวนซอร์และวอเทอร์กันดั้มก็ได้มาเป็นพันธมิตรของเบ้งเฮกอย่างทางออตู่กู้ไต้ไหลต้งจู มู่อู่ต้าหวัง และทางตั๋วซือต้าหวังนั่นเอง ซึ่งชื่อที่กล่าวมานะผมมันนั้นเป็นชื่อจีนกลางนะ ส่วนทางภรรยาของทางเบ้งเฮกอย่างทางจกหยงนะครับผมก็คือ Noble Gundam ที่มีรูปลักษณ์เป็นผู้หญิงอย่างชัดเจนจาก G Gundam นั่นเอง แต่มันก็ฟังดูแปลกๆหน่อยนะผมก็คือว่าใน SD กันดั้มสามก๊กนี่ตัวภรรยาของเบ้งเฮกนะครับผมที่เบ้งเฮกมันเป็น God Gundam นี่ภรรยาของเบ้งเฮกนั้นเป็น Noble Gundam แทนที่จะเป็น Rising Gundam นะครับผมที่นางเอกของเรื่อง G Gundam อย่างทางเรนนั้นนะทำการขับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าทีมสร้างน่ะแอบเชียร์คนนี้ให้กลายเป็นนางเอกหรือเปล่า และในท้ายที่สุดนะผมเราน่าจะมาพูดถึงกองกำลังของตัวร้ายหลักของเรื่อง และเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดของเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้ จะกลายเป็นบทที่จะตัดสินสงครามระหว่างธรรมะและอธรรมที่จะทำให้กองกำลังทั้งสามก๊กนะผมต้องร่วมมือกันนั่นก็คือก๊กที่สี่นะครับผมอย่างกองทัพทมิฬที่นำโดยตระกูลซูมานั่นเอง โดยในช่วงแรกนะผมพวกเขานั้นก็เหมือนกับซูมาอี้ในประวัติศาสตร์ที่แอบซ่องสุมกองกำลังนะผมภายในบ้านของโจโฉนั่นเอง โดยได้กุยแก่กาเซียงและก็บังทอง ซึ่งบังทองจะเป็นเจตโดก้านะครับผมและบอสตัวสุดท้ายอย่างทางซูมาอี้นะผมต้นแบบของเขาก็คือซาซาบิซึ่งเป็นหุ่นตัวสุดท้ายนะครับผมของชาอัสนาเบิลสุดยอดตัวร้ายของซีรีส์กันดั้มเลยก็ว่าได้ โดยในตอนแรกนะผมดีไซน์ของทางซูมาอี้นั้นดูเรียบง่ายเป็นอย่างมาก เป็นสีชมพูขาวธรรมดาจนกระทั่งเขานั้นผมได้เป็นมหาเสนาบดีเขานั้นจึงได้ทำการเริ่มเปิดเผยความทะเยอทะยานของตัวเอง สีของเขานั้นผมจึงเปลี่ยนเป็นสีทองแดงสุดคลาสสิก โดยในตอนสุดท้ายนะครับผมเขานั้นได้ทำการกลืนกินชิโยก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งเทพเจ้า ดีไซน์ของเขานะผมจึงค่อยๆเปลี่ยนไปจากซาซาบิซึ่งก่อนหน้านี้ผมผมนั้นได้บอกไปแล้วว่าคงเบ้งนะผมมันน่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างนิวกันดั้มกับทางไฮนิวกันดั้มนะซึ่งร่างสุดท้ายของทางซูมาอี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเกาะแก้วสวรรค์ของทางซูมาอี้นั้นจะมีต้นแบบมาจากทางไนติงเกลส่วนทางลูกชายของซูมาอี้นะผมอย่างทางซูมาซูและซูมาเจียวมีต้นแบบมาจากกันดั้มสองตัวในภาคฮัทเวแฟกอย่างทางเพเนโลเป้และไซกันดั้มซึ่งพวกเขานะผมไม่ได้มีบทบาทมากนักซึ่งบทบาทของพวกเขานะผมก็ไม่ได้มีมากนักแต่ที่น่าจดจำที่สุดนะผมก็คือว่าถูกพ่อของตัวเองนั้นสังเวยให้แก่ทางชิโยและกลายเป็นวัตถุดิบผมในการหลอมรวมกลายเป็นชิโยกันดั้มซึ่งทางชิโยนะครับผมความหมายใน SD กันดั้มสามโกก็คือว่ามันนั้นนะผมเป็นเทพสงครามแห่งความมืดในตำนานนั่นเองแต่ต่อมานะผมก็ได้ถูกผนึกโดยซังโคทั้งสี่ในตำนานซึ่งจะเป็นซังโคผมรุ่นก่อนหน้าพวกเล่าปี่นั่นเองและแน่นอนว่าชิโยนะผมต้นแบบของมันก็คือ Mobile Armor ของทางซีออนที่ปรากฏใน ศูนย์ศูนย์แปดสาม อย่างทางนอยเอซิลนั่นเองด้วยเหตุผลที่เลือกตัวนี้เป็น last boss นะผมอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าดีไซน์มันนั้นดูชั่วร้ายและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าในมังงะนะผมการปรากฏตัวครั้งแรกของมันนั้นคือการเข้าสิงซุนกวนและซุนเซ็กในเมืองหลวงของทางหงก๊กนั่นเองจึงได้ทำการเลือกใช้นอยเอซิลนะผมที่เป็นคู่ปรับของกันดั้ม จี พี ศูนย์สาม และกันดั้มอีกตัวหนึ่งนะผมที่เป็นวัตถุดิบหลักในการเรียกชิโยกันดั้มมานะก็คือกันดั้มที่เรียกว่ากันดั้มตาหยกทมิฬมีต้นแบบมาจากทางไซโคกันดั้มจากเซตากันดั้มโดยหลังจากการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมระหว่างแสงสว่างและความมืดเรื่องราวนั้นก็กลับสู่แนวคิดหลักที่ว่าใต้หล้าที่กว้างใหญ่ที่แตกแยกกันเป็นเวลายาวนานก็ถึงเวลารวมเป็นหนึ่งแล้วและเมื่อมันนั้นรวมเป็นหนึ่งมาเนิ่นนานมันก็เริ่มแตกแยกและราชวงศ์ที่รวมใต้หล้าเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับผมผู้ชนะคนสุดท้ายนั่นคือผู้ก่อตั้งราชวงศ์จิ้นซูมาเอียนนั่นเองซึ่งบทบาทของซูมาเอียนใน SD กันดั้มสามก๊กนะผมพูดได้เลยว่าถูก buff มาอย่างหนักเลยก็ว่าได้เขานะผมได้เปลี่ยนจากหลานของซูมาอี้เป็นลูกชายคนสุดท้องของซูมาอี้ซึ่งซูมาเอียนนะผมจะมีต้นแบบมาจากทาง zaku ทูของชา ซึ่งถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะผมว่าทำไมตอนจบของ SD กันดั้มสามก๊กคนที่รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวได้ดันเป็น zaku ทูของชาเฉย แต่เรื่องราวนั้นผมก็เริ่มต้นด้วยกันดั้มอย่างทางเล่าปี่แล้วจบลงด้วยทาง zaku ทูของชา ซึ่งมันนั้นก็อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับผม และท่านผู้ชมเหรอผมคิดเห็นยังไงกับ SD กันดั้มสามก๊กสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ